การที่เรา จะทำในสิ่งที่ ทำให้เสียศีลอด ซึ่งมีทั้งหมด8ประการด้วยกันนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังมีอะไรบ้าง
มันมีคำถามอยู่อาจารย์อธิบายเลยก็ได้นะสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดมีอะไรบ้างอาจจะควบไปเลย
ในกรณีที่ทำให้เสียศีลอดที่มั่วมี8ประการเนี่ย ถ้าหากว่ามีทั้ง8ประการนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา นั่นแปลว่า แล้วเราทำโดย องค์ประกอบ3ข้อแล้วกัน
ครับ
8ประการนี้มีอะไรบ้างอะ ที่ในกุรอานชัดๆเลยเนี่ย มีอยู่3ก็คือ1กิน ดื่ม2การมีเพศสัมพันธ์ในเวลากลางวัน ของเดือนรอมฎอน สำหรับบุคคลที่ไม่มีโอซดในการที่ไม่ต้องถือศีลอด สำหรับคนที่ ไม่มีโอซดในการที่ไม่ต้องถือศีลอด แปลว่าการถือศีลอดนั้นจำเป็นสำหรับเขา กุรอานใช้กูลูวะชรอบูเห็นไหมแปลว่าจงกินอยู่ฮัตตายะตะบัยยันแปลว่าการกินการดื่มในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนโดยเจตนาถือว่าทำให้เสียศีลอด
ครับ
กิน ดื่มการมีเพศสัมพันธ์ในเวลากลางวัน
มีความผิดด้วยนะ
3แล้วนะ1กิน2ดื่ม3มีเพศสัมพันธ์4การ อัลกัยการเจตนาที่จะให้มีการอาเจียนออกมา เสียศีลอด5อัลอิบเราะห์แปลว่าการฉีดยาเข้าร่างกายโดยการฉีดสารอาหารเข้าร่างกายแล้วกัน ฉีดสารอาหารเข้าร่างกายที่มันทดแทนอาหาร ถึงแม้ว่าจะด้วยกับการฉีดเข้ากล้ามหรือเข้าเส้นก็ตามแต่มันไปทดแทนอาหารได้เช่นกลุ่มกลูโคสวิตามิน กรณีอย่างนี้ทำให้เสียศีลอด แต่ถ้าเป็นกลุ่มของยา ที่ เพื่อรักษา ไม่ว่าจะฉีดเข้ากล้ามหรือฉีดเข้าเส้นเลือดก็ตามกรณีอย่างนี้ไม่ทำให้เสียศีลอด ไม่ทำให้เสียศีลอด นะ กี่ข้อละ 5แล้วเนาะ
ห้า
6การเจตนา ให้เกิด การหลั่งอสุจิในเวลากลางวัน
เจตนานะอาจารย์
เจตนาฉะนั้นการฝันในเวลากลางวัน ที่มีการ มีอสุจิเคลื่อนออกมาในเวลากลางวันด้วยกับการฝันไม่ทำให้เสียศีลอด เพราะการฝันอิห์ติลามอยู่เหนือการควบคุมของเรา ฉะนั้นศาสนาจึงมองในเรื่องของการเจตนา ในการที่ทำให้มันเคลื่อนออกมา ต่อไป ข้อที่7ก็คือ การมีเลือดเฮสและนิฟาส สำหรับผู้หญิง อันนี้ถือว่าไม่ได้ ไม่ต้องถือศีลอด และประเด็นที่8อันนี้มีมุมมองที่แตกต่าง การเอาเลือดออกด้วยกับการ กรอกเลือดฮิญามะ เพราะมีหะดีษบอกว่าอัฟตรลฮายิม วัลมะฮยูม คนที่กรอกเลือดและคนที่ถูกกรอก ถือว่าเสียศีลอด
คนที่กรอกด้วย
คนที่กรอกด้วย
อืม
เอาแล้วทำไมอ่ะ ทำไมคนกรอกไม่เสียศีลอดตรงไหนอ่ะ
1 บวก 1เลยนะอาจารย์
คนที่ถูกกรอกเหตุผลมันคือเลือดออกมากแล้วทำให้ร่างกายแย่ ร่างกายไม่ไหวกรณีอย่างนี้เนี่ยคนที่ถูกกรอก มันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วจริงป่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้คนที่กรอกมันไปเสียตรงไหนอ่ะ
ก็ไปทำมาให้เขา แย่ด้วย
กรณีนี้เนี่ยมีมุมมองของปราชญ์ที่แตกต่างทางออกที่ผมไปอ่านคำฟัตวาเชคซอลาเซมินแกบอกต้องเป็นการกรอกเลือดด้วยวิธีเก่า ที่ใช้วิธีการกรอกแล้วใช้ปากดูดเลือดออกจากร่างกายของผู้ถูกกรอก แต่ถ้ากรอกเลือดด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ ไม่อยู่ในความหมายนี้ ไม่อยู่ในความหมายนี้แต่หมายถึงคนที่กรอกนะอัลฮายิมส่วนมะฮยูมเนี่ยอันนี้ยังไงมันไม่สมัยก่อนหรือสมัยนี้มันก็อยู่ในสถานการณ์นั้นอยู่แล้ว นะครับแต่อันนี้ก็มีมุมมองที่แตกต่างนะปราชญ์บางคนก็บอกว่า ไม่ถือว่าเสียศีลอด จากตรงนี้เชคซอลาซิมินแกมองว่ากรณีที่เราจะต้องเอาเลือดออกจากร่างกายมากๆจนเป็นเหตุที่ทำให้มันอ่อนแรงและมันเกิดสภาพที่แย่เนี่ยอยู่ในหุกกลมเดียวกับกลุ่มการกรอกเลือด ถ้าจะต้องทำกรณีอย่างนี้ก็วันนั้นไม่ต้องถือศีลอดซะเขาบอก เข้าใจไหม ก็ไม่ต้องถือศีลอดซะก็ ใช้วิธีการอาจจะเป็นการต้องอะไรต้องเอาเลือดไปตรวจ บางคนต้องดึงเลือดไปเยอะถ้ามันเยอะถึงขั้นทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและแย่ก็ถือว่ามีโอซดก็ไม่ต้องถือศีลอดไง เข้าใจไหมล่ะแต่ถ้ามันเอาออกไปบางคนไปตรวจสุขภาพอะ เอาเลือดออกไปเข็ม ออกไปเพื่อไปตรวจ ถ้ามันไม่ส่งผลกับร่างกายก็ไม่เป็นไรไง ไม่เป็นไร
อืม
ไม่จำเป็นต้องหยุดการถือศีลอด เพราะมันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับร่างกาย ทีนี้ ในกรณีของคนที่ทำ8ข้อนี้ด้วยเจตนา จำได้ไหม8ข้อมีอะไรบ้าง1กิน2ดื่ม3มีเพศสัมพันธ์4การ ทำให้อสุจิเคลื่อนออกมาในเวลากลางวันโดยเจตนาการฉีดสารอาหารเข้าสู่ร่างกายที่ไปแทนอาหารและเครื่องดื่มใช่ไหม5การเจตนาอาเจียนนะ6ก็คือเลือดเฮดนิฟาส7คืออะไร การกรอกเลือดนะครับ แล้วสุดท้ายคืออะไร ข้อที่8อะไร เอาเรียงให้ครบสิเดี๋ยวจำไม่ได้1กิน2ดื่ม3ร่วมประเวณี4การเจตนาที่ทำให้อสุจิเคลื่อนออกมาในเวลากลางวัน5การฉีดสารอาหารเข้าสู่ร่างกายเพื่อ ไปแทนการกินหรือการดื่มว่างั้นเถอะ5ละ6การกรอกเลือด7อาเจียน8เฮดนิฟาส ครบไหม8ข้อ8ข้อนี้ ถ้ากระทำ แปลว่า คือในกรณีที่เฮดนิฟาสเนี่ยแปลว่ามันมีโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้เสียศีลอดอันอื่น
เป็นลม
เป็นลมหมดสติ
หมดสติ
หมดสตินี่ไม่ต้องถือศีลอดอยู่แล้ว กรณีที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่อะฮ์ละลิลวุญูบ
ไม่มีสติสัมปชัญญะ
อย่างคนที่มันเขาเรียกว่าคนที่อยู่ในประเภทของคนที่มุกมาอะไรมุกมาอะไรเนี่ยแปลว่าคนที่หมดสติไปเลยหรือคนที่มัจญูนคนที่บ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยคือถ้าบ้าเนี่ยไม่ต้องกอตอนะ คนที่บ้าเนี่ยคือแล้วมันมาหายกลางเดือนเนี่ยแปลว่าที่ผ่านมาไม่ต้องนะ แต่คนที่อยู่ในสภาพที่หมดสติด้วยอาการป่วยกรณีอย่างนี้ที่ผมบอกว่าการถือศีลอดจำเป็นที่เขาจะต้องชดใช้แต่การละหมาดนั้นมีมุมมองที่แตกต่างของปราชญ์บ้างก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องชดใช้ในวันที่ผ่านมาบ้างก็บอกว่าจำเป็นที่ชดใช้ อันนี้เคยแล้วแต่ว่า ต่างกับมัจญูนมัจญูนนี่คือเขาขาดสติ เขาขาดสติสัมปชัญญะเพราะหนึ่งในกฎเกณฑ์ของมุสลิมบุคคลที่จำเป็นต้องถือศีลอดคือจะต้องอากิล บาลิกอากิลมีสติสัมปชัญญะแปลว่าไอ้คนนี้ มันขาดสติไปแล้วเนี่ยก็คือไม่อยู่ในเงื่อนไข
อืม
ทีนี้ คนที่เจตนาจะทำให้ไม่ต้องถือศีลอดเจตนาโดยไม่มีอุซร หนึ่งมีความผิด
ล้วงคอไงอาจารย์
มีความผิดเลยนะ
ล้วงคอให้อาเจียน
อยากจะให้อาเจียนออกมามีความผิด สองการถือศีลอดวันนั้น เสียหายเลย ถือศีลอดวันนั้นจบเลยแปลว่าเสียศีลอดเลยสาม ทำให้ดีนะ เมื่อเสียศีลอดโดยเจตนาแล้วแปลว่า ในช่วงวันที่เหลืออยู่เขาจำเป็นต้องงด สิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้เสียศีลอด
การกินกันก็คือทั้ง8ข้อ
ต้องงดเลย ถามว่าอาจารย์ก็มันเสียแล้วอ่ะต้องงดทำไมอ่ะงดเพราะว่าคุณทำให้เสียโดยเจตนาฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่ถ้าไม่งดแปลว่าคุณมีความผิดอีกกระทง
ผู้กรมยังอยู่เหมือนเดิม
อีกกระทงหนึ่งฮะ เพราะการงดอิมซากในช่วงวันที่เหลือเป็นวูญูบเป็นวาญิบ แปลว่าผิดในฐานอะไรฐานเจตนา ที่จะไม่ถือศีลอดอยู่แล้ว จริงป่ะถือศีลอดไม่ดีอ่ะมุสฟาหิวก๋วยเตี๋ยว โอ้ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้มันอร่อยเว้ย กินดีกว่าเว้ย พอกินอิ่มดีเสร็จอ๋อเหรอ ไม่เรียกว่าบวชต่อคือต้องงด ถือศีลอดวันนั้นเสียมีความผิดจำเป็นต้องงด และข้อที่สี่คือต้องกอดอใช้ในวันต่อไปในวันที่เราขาด สี่ข้อ ฮะ หนักไหมไม่ใช่เล่นๆนะ ใช่ ฉะนั้นอย่าเสี่ยง ทีนี้การที่จะส่งผลอย่างนี้ต้องมีองค์ประกอบ3ข้อ อัลอิลมุวัซซิกรุวัลอิรอดะห์ ในอิม3ข้อ3ข้อคือคนที่จะอยู่ในเงื่อนไขความผิด4ข้อ หรือถ้าจะมีข้อที่5ไปว่าคนที่เจตนามีเพศสัมพันธ์ในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอนอันนี้ต้องใจกับฟารอ ปล่อยทาส
ถือศีลอดชดใช้
ถือศีลอด 2เดือนติดต่อกันให้หรือถ้าทำไม่สามารถทำได้ให้อาหารคนยากจน60คน เรียงลำดับ1 2 3แปลว่าเพิ่มข้อที่5ในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์ในเวลากลางวันแต่คนที่จะถือว่าเป็นคนที่มีความผิด ใน4ประการที่ผมบอกมา ต้องปราศจาก3ข้อนี้1อัลอิลมุ แปลว่าจะถือว่าเขามีความผิดแปลว่าเขาจะต้องรู้ฮุกม รู้ฮุกม มุสฟาเนี่ยไม่รู้ว่า
รู้
การอาเจียนโดยเจตนานั้นทำให้เสียศีลอด เผอิญนั่งรถมามันผะอืดผะอม จะอ้วกก็ไม่อ้วกมันดูมึนหัวเอามือล้วงเลย ให้มันออกมาซะมันจะได้โล่ง ทำไปแล้วเสร็จนะอีมาเห็นเฮ้ยฟ้าทำอะไรเนี่ย เอ็งล้วงคอให้อาเจียนเนี่ยมันเสียศีลอดนะ ฟ้าบอกเอ้าเสียเราไม่รู้ แปลว่าการกระทำเกิดขึ้นโดยความไม่รู้กรณีอย่างนี้ถือว่าไม่เสีย ไม่เสีย
อืม
หรือรู้สึกเพลีย เผอิญว่าฟิต อยากจะผอม ตอนเช้าไปออกกำลังกายไปวิ่งมา เลย5 กิโลกลับมาแล้วรู้สึกเพลียจังเลย เฮ้ยมันมีกลูโคสไม่ได้กินนะไม่รู้ไปให้ เอาฉีดเข้าร่างกายให้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยไม่รู้ไงเผอิญว่าแฟนเป็นหมอ สมมติเนี่ยสมมติ แต่จริงแล้วเป็นกุ๊กใช่ไหมไม่ใช่เป็นหมอนะ
อ่ะไปเรื่องอื่นแล้วครับด่วน
ไปให้เร็วเลย ทีนี้ ถ้าทำโดยไม่รู้ฮุกม ไม่เป็นไร สองรู้นะหนึ่งรู้นะสองอัซซิกรแปลว่ากระทำโดยที่เขารับรู้การกระทำ แปลว่านอกจากรู้ฮุกมแล้วเนี่ยเขารับรู้การกระทำหมายความว่าไม่ได้กระทำโดยเหตุที่หลงลืม มันนะซียวะฮุวะซออิม ฟะอะกะลาเอาชะริบ ฟัลยุติมมะซอมะ ฟะอินนะมาอัตอะมะฮุลลอฮุวะซะกอหะดีษบอก ใครที่ลืม ในขณะถือศีลอด แล้วเขาก็ไปกินแล้วก็ไปดื่มนบีบอกฟัลยุติมมะซอมะพอนึกขึ้นได้เนี่ย ให้ถือศีลอดให้สมบูรณ์เพราะอาหารหรือน้ำที่ท่านกินไปเนี่ยถือว่าอัลลอฮ์ให้ ฟะอัตอะมะฮุลลอฮุวะซะกอ เห็นไหม นั่นแปลว่าอัซซิกรแปลว่าเขาทำโดยที่เขารับรู้การกระทำมิได้กระทำด้วยเหตุที่หลงลืม อันนี้คือผู้กระทำนะ แต่ถ้าหากว่าคนเห็นล่ะ คนที่ไปเห็นเนี่ย จะต้องปล่อยให้เขากินให้เสร็จ หรือจะต้องรีบเตือนเขาในขณะที่เขากำลังทำความผิดนั้น บางคนเนี่ยกำลังกินกล้วยแล้วติดอยู่แค่เนี้ย
จุมินบอกปล่อยให้กินก่อน
เฮ้ย กินไม่ได้ไอ้นี่บอกมึงจะปล่อยให้มันลงคอหน่อยก็ไม่ได้มันติดอยู่ตรงกระเดือกเนี่ย จะกลืนก็ไม่ได้จะคายก็ไม่ได้ ถามว่าเอากรณีของคนที่กระทำโดยหลงลืม กรณีอย่างนี้ ไม่ทำให้เสียศีลอด
อืม
ลืมไปก็ ปกติเวลาหิวก็ เปิดตู้เย็นดื่มน้ำเลยไง
ช่วงวันแรกๆเคยตัว
วันนั้นไปก็ นะ จะมีไปปั่นจักรยานกลับมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันคอแห้งเว้ย นึกว่าเป็นวันปกติเปิดตู้เย็นก็ออกเลย กินเสร็จแล้วเอ้าเดี๋ยววันนี้มันเดือนรอมฎอนเนี่ย ไม่เป็นไรผ่านไปแล้วแต่ไม่ใช่นึกขึ้นมาแล้วไหนๆน้ำแล้วกูต่อข้าวเลย
ซัดข้าวต่อ <laughs>
อันนี้เสียละอันนี้รอบหลังนี่เสียละ
ไม่มีสติ
นั่นแปลว่าหนึ่ง อะไรนะ รู้ฮุกมสองรับรู้การกระทำโดยไม่ได้ทำแบบต้องลืมอันที่สามอิรอดะห์แปลว่าเจตนาที่จะทำ
อืม
แปลว่าถ้าไม่เจตนาคำว่าไม่เจตนาหนึ่งถูกบังคับ หรือไม่ได้เจตนาที่จะทำแต่ว่ามันไปพลั้งเผลอกรณีอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเสียศีลอด ฉะนั้นอยู่สามข้อเห็นไหม รู้ แล้วก็มีสติสัมปชัญญะรับรู้การกระทำในขณะที่กระทำสามเจตนาที่จะกระทำสิ่งนั้น
ครบเลย
แปลว่า ถ้ามีหนึ่งในสามข้อนี้การกระทำที่ทำให้เสียศีลอดนั้นไม่เสีย กรณี บางคนเนี่ยซอฮาบะห์บางคนเนี่ย ฟ้ามันมืด นึกว่าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว
ที่ตื่นมานะ
ไม่ได้เจตนา
อืม
คือเอ้ย สมัยก่อนมันไม่ได้มีมันดูตะวันเนี่ยในสมัยรอซูลมีนะเหตุการณ์เนี่ย มาดูตอนเย็นเนี่ยนึกว่าที่ลับขอบฟ้าแล้วกินเนี่ย พอกินเสร็จปุ๊บโอ้โหฟ้าโล่งเลย ปรากฏว่าเอายังไม่ดวงอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้าอันนี้ไม่เป็นไร เพราะเขาไม่ได้เจตนากินในเวลากลางวันของเดือนรอมฎอน เข้าใจนะ แต่ถ้าเจตนากิน ไม่ได้
อืม
สตรีที่มีประจำเดือน จะละศีลอดอยู่แล้ว 6:30 ได้เวลาดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า 6:25 ถือศีลอดมาทั้งวันเลย 6:25 มาปุ๊บรู้สึกแปลกๆไปดูอ้าวประจำเดือนมาเสียศีลอดเลย ถ้าเกิดว่าเฮดมาถึงแม้ว่าจะก่อนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แบบมั่นใจนะ แม้เพียงนิดเดียวก็ตามแปลว่าถ้ามันมาในเวลากลางวัน ก่อนที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไม่ว่าก่อนนั้นมันจะมากหรือน้อยก็ตามแต่ถือว่าเสียศีลอด ถ้ามาหลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแม้เพียงนาทีเดียวก็ถือว่าการถือศีลอดนั้นใช้ได้
อืม
เอาดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเอาระยะเอาเวลาเป็นหลักในการพิจารณา บางคนบอกอัลลอฮ์เสียดาย นะ เสียดาย ไม่ได้ นะครับ เสียดายเนี่ยไม่ได้ ผู้หญิงบางคนเนี่ย มีประจำเดือน เนี่ยหมดในเวลากลางวันแล้ว แต่ว่ายังไม่อยากอาบน้ำรอไปมักริบเลยแล้วค่อยไปอาบ แปลว่ามันหมดตอนไหนเวลาวาญิบเข้าเลยนะ ต้องรีบจัดการตัวเองให้สะอาดถ้ามันยังมีเวลาอัสรีละหมาดอัสรีปาดบางคนบอกให้อาละหมาดซูรีกับอัสรีด้วยซ้ำไป อย่าหมดในเวลาอัสรีแล้วไปรอให้อาบน้ำในเวลานะ ในเวลามักริบ
มักริบ
แล้วค่อยอะไรแล้วค่อยไปละหมาดกอดอใช้ไม่ได้นะ
ว่าเลยเวลาฟัสดูมา
เลยเวลาฟัดดูเพราะท่านสะอาดแล้ว ไม่มีที่อาบน้ำเลย กรณีที่ไม่สามารถอาบน้ำศาสนาให้ทำไง แต่ยามุม
ก็เวลากลับมาเจอน้ำก็คือ
ก็ต้องรีบอาบ
รีบอาบ
แต่เวลานั้นเป็นเวลาที่เราไม่มีน้ำจะอาบ แล้วมันไม่สามารถแต่มันหมดแล้วสามารถตะยามุมแทนการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ได้แล้วละหมาดในเวลานั้น เสร็จแล้วเมื่อกลับมามีน้ำแล้วเราก็ต้องอาบน้ำซะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจำเป็นต้องอาบน้ำหลังจากนั้นก็ละหมาดเวลาที่เหลืออยู่ อย่าใช้ประเภทว่าเอ้ยไม่เป็นไรมันอัสรีเดี๋ยวก็มักริบละ เดี๋ยวไปละอาบน้ำตอนมักริบเลยทีเดียว ท่านเริ่มมีความผิดเลยนะ
ถือว่าทิ้งฟัดดู
ถือว่าเจตนาทิ้งในสิ่งที่เป็นฟัรดู
ว่า เจตนาด้วย อ่ะ